สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านพบกันวันนี้ 17 นาฬิกา 19 มกราคม 2568 ครับมาตอบคำถามพี่น้องอสมครับเกี่ยวกับการกู้ 100,000 บาทสินเชื่อเงินด่วน 10,000 เพื่ออสมอสส ใครกู้ได้ใครกู้ไม่ได้ เพราะว่ามีพี่น้องอสมคอมเมนต์มาถามบ่อยอยู่นะครับก็จะมาตอบเป็นประเด็นประเด็นไป ประเด็นที่1ครับ ชำระหนี้งวดละเท่าไหร่ แล้วก็จะชำระกี่งวด จึงจะหมดหนี้ ชำระแต่ดอกเบี้ยหรือว่าชำระทั้งต้นทั้งดอก คำตอบครับ ชำระทั้งต้นทั้งดอกเบี้ยนะครับจึงจะหมดหนี้เป็น อันนี้ธกส.เขาออกหลักเกณฑ์เขาพูดแล้วครับว่าให้ชำระทั้งต้นทั้งดอกนะครับ ส่วน เดือนละเท่าไหร่ ชำระกี่เดือนจึงจะหมดหนี้ธกส.ยังไม่ได้กำหนดนะครับ เขาจะกำหนดรายละเอียดเพิ่มเติมมาไวๆนี้ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่6 มกราคม 68เขากำหนดหลักเกณฑ์มาแล้วประมาณ6ข้อ เดี๋ยวจะทบทวนให้ฟังอีกครั้ง6ข้อนะครับแต่ว่าใน6ข้อนั้นยังไม่มีรายละเอียดว่า ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ กี่เดือนจะหมดหนี้นะครับแต่ต้องชำระทั้งต้นทั้งดอกนะครับ แต่ละเดือนนะ เสร็จแล้วก็มีข้อตกลงกันระหว่างสมาคมชกสอสมกับธนาคารธกส.เขาตกลงกันไปแล้วว่าสมาคมก็ได้บอกกับธนาคารธกส.ว่า ในการกู้สูงสุด 100,000 อย่าหักพี่น้องอสม หักจากบัญชีที่รับค่าบริการเพื่อชำระหนี้ต่อเดือนนั้นอย่าหักเกิน 1,500 ต่อเดือน อันนี้สมาคมชกสอสมกำชับไปที่ธกส.อย่างนั้นเป็นข้อตกลงกันที่มีข้อตกลงกันไว้แล้วธกส.ก็รับหลักการนะครับก็สรุปกู้ 100,000 ชำระเดือนละไม่เกิน 1,500 นะอันนี้ธกส.เขาจะหักหนี้ไม่เกิน 1,500 แต่ว่าจะหักเท่าไหร่ ต้องรอธกส.กำหนดเพราะว่าเขาจะไปกำหนดให้เหมาะสมว่าพี่น้องอสมมีค่าบริการนี่ เดือนละเท่าไหร่พอดี ให้พี่น้องอสมเหลือเงินไว้จ่ายชกสอสมด้วย แล้วก็ใช้จ่ายอย่างอื่นด้วยประมาณนั้นนะครับแต่ไม่เกิน 1,500 นะแต่จะเท่าไหร่นั้นรอฟังข่าวเพิ่มเติมจากธกส.นะครับ ประเด็นที่มีพี่น้องถามมาก็เยอะ เช่นใครกู้ได้ใครกู้ไม่ได้ ก่อนที่จะตอบคำถามว่าใครกู้ได้ใครกู้ไม่ได้ขอเล่า8ข้อที่ธกส.เขาแจ้งมาก่อนหน้านี้ว่าหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรซึ่งยังไม่ครบนะครับ8ข้อนี่เขาแจ้งมาก่อนส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมยังไม่ครบยังมีอีกหลายเรื่องเช่นเดือนละเท่าไหร่กี่เดือนหมดนี่ทำนองนี้8ข้อที่เขาแจ้งมาแล้วครับ พอเราแจ้ง8ข้อที่ธกส.แจ้งมานี้นี่ก็พอจะบอกได้ว่าใครกู้ได้ใครกู้ไม่ได้ดังนี้ครับข้อที่1ครับ หลักเกณฑ์ในการกู้เงินแสนนะครับ ต้องเป็นอสมหรือเป็นอสสนะครับอสสนี่คืออาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครนะครับอสมก็คืออสมทุกหมู่บ้านทั่วประเทศไทยนี่แหละ อ้าวคนที่จะกู้100,000ต้องเป็นอสมอสสที่ได้รับเงินค่าป่วยการ 2,000 บาท โดยค่าป่วยการนั้นโอนเข้าบัญชีธนาคารธกสนะครับนี่ข้อ 1 สรุปคนที่จะมีสิทธิ์ที่จะกู้ต้องเป็นอสม ที่ได้รับเงินค่าป่วยการ 2,000 บาทด้วยแล้วก็เงินค่าป่วยการนั้นโอนเข้าบัญชีธกส ด้วยนะครับ จึงจะมีสิทธิ์ข้อที่1นะครับ ข้อที่2อายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแต่ไม่เกิน 75 ปี ข้อ2นะครับข้อ3ใช้บุคคลค้ำประกัน2คน บุคคลค้ำประกันน่าจะเป็นอสมนะครับถ้าอสมกู้ถ้าอสสกู้ก็น่าจะเป็นอสสนะครับ อันนี้3ข้อแล้วนะครับที่ธกสแจ้งมา4ครับ ยินยอมให้ธนาคารธกสหัก ชำระหนี้จากบัญชีธนาคารธกสที่รับค่าบริการทุกเดือน นะครับ อันนี้ข้อที่4ข้อที่5ต้องเป็นผู้ชำระหนี้ สินเชื่อเงินด่วนคนดีกึ่งแสน ชำระหนี้ดีทุกเดือน เขาดูจาก2งวดล่าสุดถ้าชำระหนี้ดีก็มีสิทธิ์กู้แสนอันนี้ข้อที่5ก็แสดงว่าคนที่เคยกู้แสนจะต้องเคยกู้ 50,000 มาก่อนนะถ้าตามข้อที่5ที่ธกสเขาแจ้งมานะครับ ข้อที่6เขาบอกว่าวงเงินสินเชื่อ 100,000 นี้รวมสินเชื่อเงินด่วนคนดีกึ่งแสนอยู่ในนั้นแล้ว คือ ก็แสดงว่าข้อที่6นี้นี่ แสนบาทนี่ เป็นคนที่เคยกู้สินเชื่อเงินด่วนคนดีกึ่งแสนมาแล้ว ถ้าไปกู้ 100,000 ก็จะต้องหักหนี้เก่าที่เคยกู้สินเชื่อเงินด่วนคนดีกึ่งแสนออกไป เสร็จแล้วก็ชำระหนี้สัญญาเดียวแสนนี้นะครับอันนี้ข้อ6ข้อ7นะครับผู้กู้จะต้องเป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทย นะ ข้อ8ผู้กู้ยินยอม ให้สมาคมชกสอสมนำเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ชำระหนี้ คือข้อ8หมายถึงถ้าผู้กู้ กรณี ผู้กู้ กู้ไปแล้วและอยู่ในระหว่างชำระหนี้อยู่เกิดชำระหนี้ยังไม่หมดนี่เกิดเสียชีวิต ก็ให้ สมาคมชกสยินยอมให้สมาคมชกส นำเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ชำระหนี้ธกส ส่วนที่เหลือจึงโอนให้ทายาทก็มี8ข้อประมาณนี้ พอมี8ข้อประมาณนี้ก็มีพี่น้องอสมถามมาว่า คนนั้นกู้ได้ไหมคนนี้กู้ได้ไหมก็จะตอบดังนี้ครับ มีพี่น้องอสมถามมาว่าอสมบัญชี2กู้ได้ไหม คำตอบครับอสมบัญชี2เนี่ยน่าจะยังไม่ได้รับเงินค่าป่วยการเขาจึงเรียกว่าอสมบัญชี2ก็คงจะกู้ไม่ได้ครับถึงแม้ว่าจะเป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทยเพราะมีข้อกำหนดว่าต้องเป็นอสมที่ได้รับค่าบริการผ่านบัญชีธกสถ้าเป็นอสมที่ไม่ได้รับค่าบริการก็ยังกู้ไม่ได้อสมบัญชี2ก็น่าจะกู้ไม่ได้นะครับ และยังมีถามมาอีกคู่สมรสอสมกู้ได้ไหม คู่สมรสอสมก็กู้ไม่ได้ครับ แม้ว่าจะเป็นสมาชิกชกสอสมเพราะในกฎเกณฑ์ที่ธกสเขาแจ้งมา8ข้อนั้นเขาบอกว่าผู้กู้จะต้องเป็นอสมหรือเป็นอสสที่รับค่าบริการ ผ่านบัญชีธกสนะครับแล้วก็ ต้องเป็นสมาชิกชกสอสมด้วยแล้วก็เป็นไปตาม8ข้อที่เขากำหนดมา คู่สมรสไม่ใช่อสมไม่ได้รับเงินค่าบริการก็กู้ไม่ได้นะครับประมาณนี้นะครับ แสดงว่าคนกู้ได้ก็คือ ต้องเป็นสมาชิกชกสอสมด้วยเป็นอสมด้วยรับค่าบริการผ่านบัญชีธกสด้วยนะครับ และอาจจะพ่วงคำว่า เคยกู้ 50,000 มาแล้วด้วยจึงกู้ได้ ส่วนคนที่ไม่เคยกู้ 50,000 นี่ต้องรอสอบถามธกสอีกครั้งตอนเขาประกาศให้กู้ซึ่งเขาจะประกาศให้กู้ 100,000 นี้ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์68ก็ต้องรอถามว่า พี่น้องอสมที่เป็นอสมรับเงินค่าบริการผ่านบัญชีธกสด้วยเป็นสมาชิกชกสด้วยอสมด้วยนี่แหละ แต่ไม่เคยกู้ 20,000 ไม่เคยกู้ 50,000 มาก่อนจะไปกู้100,000เดียว รับเงินก้อนเดียวมาเลยได้ไหมอันนี้นี่ เป็นสิ่งที่พี่น้องอสมต้องการ แต่ในข้อ8ข้อที่เขาเขียนไว้นั้น เขาไม่ได้เขียนว่าคนที่ยังไม่เคยกู้มาก่อนกู้ได้เลย 100,000 ไม่ได้เขียนไว้อย่างนั้นนะครับก็ต้องรอถามธกส นะครับ ก็ ยังมีข้อรายละเอียดอื่นๆอีกที่ธกสไม่ได้แจ้ง เช่นข้อกำหนดอื่นๆนี่เป็นไปตามข้อกำหนดของธกส เช่นใครมีหนี้สินเยอะ เขาจะให้กู้หรือเปล่านะ คนพักหนี้จะให้กู้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้มันต้องสอบถามธกสตอนเขาปล่อยกู้นะครับ คนพักหนี้จะได้กู้ไหม เช็คเครดิตบูโรไหมน่าจะเช็คครับถ้าเครดิตบูโรไม่ดีก็กู้ไม่ได้ประมาณนะครับ มีหนี้เยอะก็น่าจะกู้ไม่ได้มีหนี้สินเชื่ออื่น นะก็น่าจะกู้ไม่ได้ พักหนี้ก็น่าจะกู้ไม่ได้นะครับ อายุเกิน75ก็กู้ไม่ได้ประมาณนี้ ทั้งหมดก็น่าจะครอบคลุมสิ่งที่พี่น้องอสมอยากรู้นะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆธนาคารธกสเขาจะแจ้งเพิ่มเติมอีกไวๆนี้เขาบอกส่วนที่เขาแจ้งมามีอยู่ทั้งหมด8ข้อ8ข้อที่เราพูดให้ฟังไปเมื่อกี้ถ้าท่านผู้ชมอยากจะอ่านเอง สำหรับพี่น้องอสมท่านใดที่ใช้ Facebook สามารถกดลิงก์ที่ความเห็นแรกใต้คลิปนี้เพื่ออ่านรายละเอียดที่ธนาคารธกสเขาแจ้งหลักเกณฑ์8ข้อมาก่อน ก็มีเราก็นำ มาบอกพี่น้องอสมได้เพียง8ข้อเท่านี้ก่อนส่วนรายละเอียดอื่นๆต้องรอฟังจากธกสอีกครั้งเมื่อธกสเขาแจ้งรายละเอียด แล้วก็รายละเอียดอื่นๆธกสเขาบอกว่าคาดว่าจะเริ่มปล่อยกู้พี่น้องอสม 100,000 บาทนี้ได้ กลางเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ